ในการที่เราจะเพิ่มจำนวนผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มยอดวิว ตรงนี้อย่าลืมนะคะการทำงานแบบผสมผสานของแต่ละวันของเราด้วยนะคะ การทำงานแบบผสมผสานก็เป็นทุกอย่างเลยอะค่ะ ทุกสิ่งที่เราได้ทำที่หน้า Facebook ของเราที่เราอะ ใช้เครื่องมือของ Facebook ค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง สตอรี่คลิปสั้น คลิปยาว ไลฟ์สด การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์หรือแม้แต่การตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราตรงนี้คือการที่เราอะ ได้ส่งเนื้อหาออกไปนะคะ แม้แต่การที่เราเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ ไปโพสต์คอมเมนต์ต่างๆ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมเกี่ยวกับเนื้อหาต่างๆด้วยนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วพี่ปูไข่ขอแนะนำนะคะว่าวันนี้ถ้าเราอยากให้หน้าฟีดของเราลื่นไหลได้ดี อย่าลืมที่จะใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบนะคะ ใช้ให้ครบไม่ได้มีแค่ไลฟ์สดหรือว่าคลิปสั้นคลิปยาวอย่างเดียวนะคะ รวมไปจนถึงองค์ประกอบต่างๆ ที่พี่ปูไข่พูดมาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปนิ่งแคปชั่น status ต่างๆ สตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ตอบคอมเมนต์ <laughs> ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองหรือว่าตอบคอมเมนต์กับเพื่อนๆนะคะโอ้อะไรอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราอ่ะอ่าไปพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนะคะอ่า ในการพูดคุยของเราบางอย่างบางสิ่งเนี่ยอ่าต้องเข้าใจด้วยนะว่าเราเป็นครีเอเตอร์ บางอย่างเราก็จะต้องยับยั้งชั่งใจนะคะ ไม่เข้าไปร่วมวงสนทนานะคะ เราเป็นครีเอเตอร์เรามาเพื่อที่จะเป็น partner ของ Facebook เราต้องเข้าใจว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรือว่าทำอะไรได้ตรงเนี้ยกฎกติกาต่างๆ เราก็จะต้องให้ความสำคัญด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะส่งผลกระทบกับสิ่งที่เราตั้งใจทำมาทั้งหมดนะคะก็แค่แบบพอเหมาะพอสมพอควรนะคะ ว่าสิ่งไหนเราทำได้หรือว่าสิ่งไหนเราทำไม่ได้นะคะ เพราะมันจะเกิดผลเสียมากกว่าส่วนดีนะคะ ถ้าอยากให้หน้าฟีดของเราลื่นไหล อย่าปล่อยให้หน้าฟีดของเราเหงานะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ status โพสต์แคปชั่นโพสต์รูปนิ่งสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สด <laughs> ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์หรือแม้แต่การตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหา เพราะว่าเราได้นำเสนอออกไปที่หน้า Facebook นะคะ ถ้าเราต้องการให้ฟีดของเราลื่นไหลได้ดี เราจงผสมผสานเนื้อหาต่างๆ เหล่านี้ลงไปที่ Facebook ของเรา แต่อย่าทำทีทำรัวทำเร็วจนเกินไปนะคะ ส่วนตัวพี่ปูไข่แล้ว ถ้าจะลงนะพี่ปูไข่จะเว้นระยะไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะสองโพสสองชั่วโมง ส่วนตัวพี่ปูไข่แล้วจะเว้นระยะในการลงนะในการลงคลิป ในการลงคอนเทนต์ต่างๆ ไว้ประมาณสองชั่วโมง ส่วนตัวพี่ปูไข่นะคะ อ่า ก็ถ้าหากว่าเราลงถี่จนเกินไปนะ อ่า คลิปวิดีโอของเราอ่ะจะตกฟีดได้นะคะ ตรงนี้เนาะเสียดายคลิปนะคะ ก็เว้นระยะไว้สักสองชั่วโมงค่อยลงนะคะ ให้เขาได้นำส่งคลิปเก่าออกไปก่อน <laughs> แล้วลงออกแล้วเราก็ค่อยลงนะคะ คลิปต่อไปหรือว่าลงอ่าเป็นคอนเทนต์ต่อไปแบบเนี้ยจะโอเคมากกว่านะคะ ไม่ว่างไม่ว่างเลยอย่างน้อยๆลงคลิป Reels ก็ได้โพสต์รูปนิ่งก็ได้แชร์ไปที่สตอรี่ด้วยนะ ถ้าว่างก็ลงคลิปยาวที่ช่องของที่เราอยู่อะค่ะคริสตินนะคะ ถ้าหากว่าใครว่างไลฟ์สดก็ไลฟ์สดเลย เป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีมากนะคะ และอย่าลืมไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ได้นะ แล้วก็หาเวลามาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้พี่ไข่บอกเลยว่าเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเลยนะคะ อย่าทำผิดกฎ เพราะจะทำให้ช่องของเราถูกลดค่าการมองเห็นลง นะคะหรือแม้แต่เราอาจจะถูกลงโทษด้วยนะคะอ่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีเราต้องเคารพกฎนะคะอ่าพี่ไผ่ขอแนะนำนะไม่ว่างไม่ว่างยังไงก็ขอให้เราลงคอนเทนต์นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ขอให้ลงคลิปคลิป stream วันละหนึ่งคลิปคลิป reel เอ่อวันละหนึ่งก็ได้นะคะผสมผสานกันไปอ่าอย่างที่ไม่ว่างไม่ว่างเลยนะไม่มีคลิปจะลงเลยอย่างเงี้ย ขอเถอะอย่าห่างหายออกไปเลยนะคะเราทำเยอะแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่ได้ลงเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปเอ่อรูปนิ่ง story คลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือแม้แต่การตอบคอนเทนต์หรือแม้แต่การตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองแบบเนี้ย ช่องของเราอะจะถูกลดค่าการมองเห็นลงนะคะการเข้าถึงจะน้อยลง แต่ถ้าหากว่าเรายังคง ลงรูปนิ่ง story หรือว่าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆหรือแม้แต่หาเวลาว่างไลฟ์สดบ้างอะไรเงี้ยหน้าฟีดของเราจะลื่นไหลนะคะตรงเนี้ยการเข้าถึงก็ยังดีอยู่นะพี่ไข่อยากจะขอฝากบอกนะคะ ว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราอยากให้หน้าฟีดของเราลื่นไหลอย่าปล่อยให้ Facebook ของเราเงียบเหงานะคะ ลงคอนเทนต์บ้าง แต่อย่าถี่อย่ารออย่าเร็วนะคะ ตรงนี้แล้วก็รักษากฎด้วยนะ จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่างไม่ว่างยังไงยังไง ก็อย่าที่จะไม่ลงเลยนะคะคลิป reel ก็ได้คลิปสั้นก็ได้นะคะใครถนัดใครว่างไลฟ์สดก็ไลฟ์สดก็ได้นะคะ ลงรูปนิ่งด้วย story ด้วยนะโอเคไหมสิ่งนี้จะทำให้ช่องของเราอะมีการเข้าถึงได้ดีอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเราทิ้งหายไปเลยแบบนี้โอ้โห กว่าที่ช่องของเราจะเปิดค่าการมองเห็นอีกทีนึงโอ้โหต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ <laughs> เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วอยากให้ช่องเปิดค่าการมองเห็นที่ดี หน้าฟีดลื่นไหล อย่าปล่อยให้ Facebook เงียบเหงานะคะ ถ้าอยากให้หน้าฟีดของตัวเองลื่นไหล เปิดค่าการมองเห็นที่ดี อย่าปล่อยให้หน้าฟีดเงียบเหงานะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่ไข่ต้องขอตัวก่อนนะคะ ส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย